ตกลงแป้งหรือน้ำชนะถ้าตีกัน ขั้นตอนต่อไปตั้งนะโมสามจบ เอ้ยไม่ใช่แล้ว ตั้งน้ำมันให้ร้อน แปดสิบถึงเก้าสิบ องศา โดยสังเกตที่หูกระทะ ถ้าสีของหูกระทะเริ่มแดง เป็นอันว่าเดือดใช้ได้ เกี่ยวอะไรไม่ใช่คน โมโหจะได้หูแดง เสร็จแล้วนำอะโวคาโดที่คลุกวงในกับแป้งสาลี มาจุ่มกับแป้งที่เราตีกับน้ำจนชนะ เอาเฮ้ยจริงดิ จุ่มเสร็จแล้วค่อยวางบนผิวน้ำมัน จนครบทุกชิ้น เสร็จแล้วให้เรานำฝ่ามืออรหันต์และนิ้วทั้งห้า จุ่มไปในแป้งอีกครั้ง แล้วใช้กระบวนท่าอีกาสะบัดขน ให้แป้งที่เกาะมือเรากระจายไปทั่วกระทะ เพื่อทำเป็นเกล็ดให้เหมือนมังกรสะบัดหาง ทอดไปสามนาทีกับอีกห้าวิหน่อยๆ แล้วใช้วิชานิ้วดัชนีตะเกียบเหินหาว ผสมวิชาตัวเบา คีบให้เบาที่สุดกันเกล็ดหลุดสะบัดสองสามที ให้น้ำมันที่เกาะบนผิวอะโวคาโด กระเด็นไปโดนเพื่อน ถ้าเพื่อนร้องอุทานออกมาว่า เออ เป็นอันใช้ได้ เสร็จแล้วจัดเสิร์ฟ